ปิ่นขับแล้วนะคะรอบนี้ <laughs> อ่ะลองดู ฮัลโหลทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกับปิ่นอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสบายๆนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วกันนะคะ วันนี้กำลังจะไปที่เกาะเสม็ดนะคะ เออถือว่าเป็นทริปนะคะสุดท้ายแล้วกันนะคะ ของปี สองห้าหกสี่เนาะเพราะว่าวันนี้ปิ่นเดินทางวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะทุกคนก็อ่ะเป็นทริปทะเลสุดท้ายของปิ่นด้วยนะคะ ปีนี้เนาะก็เลยนะคะ อยากจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ สบายๆเนาะทริปนี้เนาะเพราะว่าเห็นเออมีแต่คนบอกว่าที่เสม็ดเนี่ยก็แบบพระอาทิตย์ตกดินสวยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนเนาะซึ่งในทริปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมทุกคนปิ่นก็จะไปกับคุณโอเล่นะคะ เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ่นเป็นคนขับรถนะทุกคนเนาะผู้ชายก็จะนั่งสบายๆไปนะคะ ก็อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเสม็ดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเกาะเสม็ดเนี่ยเราจะไปที่ท่าเรือนะคะสีบ้านเพกันก่อนเพื่อข้ามเกาะไปยังที่เกาะเสม็ดนะทุกคนเนาะเดี๋ยวยังไงนะคะ ตามไปดูได้เลยนะคะว่าทริปนี้จะสนุกหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างตามไปดูได้เลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็มาถึงที่ท่าเรือสีบ้านเพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวขึ้นเรือไปที่เกาะเสม็ดกันนะทุกคนปิ่นซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ที่เราจะไปถึงเกาะเสม็ดฝั่งนู้นนั่นเองนะทุกคนก็เนี่ยค่ะเป็นภาพบรรยากาศของที่ท่าเรือค่ะ ตอนนี้ปิ่นอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือลมแรงมากนะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวอีก สามสิบ นาทีก็จะถึงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบนเรือนะทุกคน นี่
A few moments later.
แล้วทุกคนตอนนี้อยู่ที่เกาะเสม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงเรือเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าที่พักจะอะไรยังไงนะคะ ทริปนี้ปิ่นนอนที่เสม็ดแกรนด์วิวค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นรถกัน ของเยอะมาก ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะเสม็ดแกรนด์วิวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเช็คอินกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศห้องนะคะ อ่ะ เข้ามา คุณผู้ชายคะ
สวัสดีครับ
ดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากทุกคนค่ะ คืออันนี้มันแบบเป็นหาดทรายแก้วเนอะที่แบบมีแบบคนเยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศไปแล้วกันนะคะทุกคนก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปิ่นค่อยเล่นน้ำเนาะวันนี้ก็พักผ่อนก่อน นี่ก็จะเป็นที่พักแล้วก็ เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะมีแบบว่าพวกไฟมาเล่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวปิ่นจะกินข้าวที่นี่นะคะ ก็เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลก็เดี๋ยวกินตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารแล้วนะคะ ทุกคนอยู่ที่โรงแรมนะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็จะแบบอยู่ริมติดทะเลเลยนะคะ ทุกคนก็นี่ค่ะ นั่งกันแบบบน bean bag เลย ก็จะชิลๆแบบนี้นะทุกคนค่ะ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ
วันที่สองแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเก้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวปิ่นกำลังจะไปทานอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างนะคะ ของที่นี่เนาะเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศทะเลตอนเช้าด้วยค่ะไปค่ะตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยลงมาเดินเล่นที่ชายหาดนะทุกคนค่ะ นี่ นี่ก็เป็นอยู่ที่หน้าโรงแรมอะนะคะทุกคน แดดโอเคเลยนะวันนี้เพราะว่าแบบเหมือนกับว่าเมื่อคืนแอบฝนตกนะคะ เออเลยแบบว่าไม่ได้ร้อนมากเนาะแบบโอเคเลยอะอืมเช้าเช้าคนก็ยังไม่เยอะนะทุกคน แต่แบบเออคลื่นแรงมากนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมวันนี้ของปิ่นนะคะ ว่าเดี๋ยวสักบ่ายๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าจะแบบไปขี่เจ็ตสกีนะทุกคน เออ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าตอนไปเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ตอนนี้อยู่กลางทะเลแล้วนะทุกคนคือแอบจอดแล้วก็ ถ่าย วิดีโอนะคะนี่นะคะก็จะเป็น หาดนะคะหมุนไปหมุนมา นี่ผู้ขับนะคะ ปิ่นขับแล้วนะคะรอบนี้ อ่ะลองดู
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะไม่ให้สุขได้อย่างไร ความรักนั้นเหมือนต้นไทร แผ่กิ่งใบพาใจร่มเย็น อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ ก็ไม่รู้ว่ามีเธออยู่ข้างใน
มาเล่นน้ำทะเลก่อนกลับบ้านนะคะทุกคนค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ เกาะเสม็ดค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ปิ่นก็ทานข้าวเช้าของวันที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่โรงแรมเนาะก็ตอนนี้อยู่ที่ริมหาดนะคะ เดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ เร็วมากๆเนาะสำหรับพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าถ่ายไม่ทันนะทุกคนออกจากห้องมาก็คือตกไปแล้วนะคะ ตอนเช้าก็คือตื่นไม่ทันนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วนะคะ ทุกคนก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ติดตามกันได้เลยนะจ๊ะยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่แน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ หรือถ้าใครนะคะ มีคอมเมนต์อะไรก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ด้วยรักนะจ๊ะอีป่วยเองจ้า บ๊ายบาย